ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอสาธิตการสร้างไฟล์นำเสนอด้วย Google Slide กันค่ะ ขั้นแรกจะต้องสมัครสมาชิก Gmail ก่อน หากคุณมีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถเข้าสู่ระบบ Gmail ได้เลยค่ะ เมื่อท่านทำการลงชื่อเข้าใช้งาน Gmail เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นให้ท่านคลิกเลือกไอคอน Google App ที่อยู่มุมบนด้านขวามือของหน้าจอเว็บเบราว์เซอร์ แล้วคลิกเลือกไอคอน Google Slide ค่ะ ซึ่งจะพบกับหน้าจอหลักของ Google Slide โดยไฟล์งานนำเสนอของท่านที่ปรากฏใน Google Slide จะถูกเก็บรวมกับไฟล์งานประเภทอื่นๆ ใน Google Drive นะคะ เริ่มต้นการเข้าใช้งาน Google Slide เพื่อสร้างไฟล์นำเสนอ ให้ท่านคลิกเลือกที่ Start a New Presentation ตรงปุ่มสี่เหลี่ยมที่มีเครื่องหมายบวกอยู่ จะปรากฏหน้าต่างการทำงานขึ้นมา โดยที่หน้าจอมีส่วนประกอบต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง แถบชื่อไฟล์นำเสนอ ขั้นแรกจะปรากฏเป็น Untitled Presentation จะเป็นแถบที่ใช้สำหรับการกรอกชื่องานหรือไฟล์งานที่ต้องการตั้ง โดยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา สอง แถบเมนู เป็นแถบที่รวบรวมคำสั่งหลักทุกคำสั่งในการใช้งานโปรแกรม สาม แถบเครื่องมือ เป็นแถบชุดเครื่องมือที่ใช้สำหรับในการจัดการเกี่ยวกับข้อความและวัตถุต่างๆบนสไลด์ ซึ่งแต่ละเครื่องมือจะมีความคล้ายคลึงกันกับโปรแกรม Microsoft PowerPoint สี่ แถบการนำเสนอผลงานและใช้งานร่วมกัน ประกอบด้วย แถบเมนู ดูสไลด์งาน แถบแสดงความคิดเห็น โดยให้ผู้ร่วมใช้งานคนอื่นสามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับไฟล์ได้ และแถบแชร์ ไว้สำหรับใช้ในการแชร์ไฟล์นี้ให้คนอื่น ห้า แถบหน้าสไลด์ จะเป็นแถบแสดงหน้าสไลด์ที่มีทำงานทั้งหมด เพื่อให้สามารถคลิกเลือกไฟล์ที่สไลด์ แล้วสามารถแก้ไขได้ หก พื้นที่การทำงานสไลด์ เป็นส่วนที่สามารถใส่ข้อความหรือรูปภาพต่างๆ ที่ต้องการลงในงานนำเสนอได้ เจ็ด แถบโน้ต เป็นแถบที่ใช้ในการจดบันทึกข้อความต่างๆ ลงในสไลด์สำหรับหมายเหตุ โดยข้อความจะไม่ปรากฏในสไลด์งาน แปด ปุ่มสำรวจ ใช้ในการออกแบบและค้นหาวัตถุดิบที่จะนำมาตกแต่งในสไลด์ ประกอบไปด้วย เมนูเว็บ เมนูรูปภาพ และเมนูไดรฟ์ เก้า แถบ ธีม เป็นแถบทางลัด โดย Google จัดให้มีอยู่ด้านข้างเพื่อความสะดวกในการเรียกใช้งาน สามารถเลือกธีมได้เลย นอกจากนั้นยังสามารถนำเข้าธีมจากภายนอกเข้ามาใช้งานได้อีกด้วย หลังจากเริ่มต้นการเข้าใช้งาน Google Slide ได้แล้ว กิจกรรมในการสร้างงานนำเสนอโดย Google Slide ให้ผู้เรียนสร้างงานนำเสนอในหัวข้อ ฉันคือใคร อย่างน้อยจำนวน ห้า สไลด์ ประกอบด้วย หนึ่ง ประวัติส่วนตัว สอง ประวัติการศึกษา สาม ประวัติการเข้าร่วมกิจกรรมกับมหาวิทยาลัย ทั้งนี้สามารถออกแบบและประยุกต์ใช้เครื่องมือได้ตามที่ต้องการ เมื่อสร้างงานนำเสนอเสร็จแล้ว ให้แชร์ไฟล์เอกสารในเว็บไซต์รายวิชานะคะ จากแบบฝึกปฏิบัติการที่กำหนดในการสร้างงานนำเสนอโดย Google Slide เริ่มต้นโดยทำการเลือกธีมในการสร้างงานนำเสนอ หรือหากท่านใดต้องการจะสร้างรูปแบบการนำเสนอด้วยตนเองก็สามารถทำได้ค่ะ เมื่อได้ธีมที่ต้องการแล้ว มากำหนดหัวข้อลงไปในหน้าแรกกันนะคะ ให้ใส่ชื่อ นามสกุล และสาขาวิชา พร้อมชื่อ มหาวิทยาลัยเป็นหัวข้อ ใน Google Slide ท่านสามารถสร้างสไลด์ใหม่โดยการคลิกเครื่องหมายบวกที่แถบเครื่องมือ จะมีธีมให้เลือกใช้ในหน้าสไลด์เช่นกันค่ะ ในหน้าสไลด์ที่สอง ให้กรอกที่อยู่ลงไป ท่านสามารถเปลี่ยนฟอนต์และขนาดของฟอนต์ได้ตามที่ต้องการเพื่อเป็นการตกแต่งงานนำเสนอให้สวยงามได้อีกด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นการแทรกรูปภาพในไฟล์เอกสาร ทำได้โดยคลิกที่แถบ Insert เลือก Image หลังจากนั้นเลือก Upload from Computer เลือกรูปภาพที่ต้องการจะแทรกลงไป เพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถแทรกรูปภาพลงในไฟล์เอกสารได้แล้วค่ะ ในสไลด์หน้าที่ สาม เป็นหัวข้อประวัติการศึกษา โดยเรียงลำดับตามช่วงชั้นและตกแต่งให้สวยงาม หากท่านต้องการแก้ไขสีของวัตถุต่างๆ สามารถคลิกที่ปุ่มถังสีแล้วเลือกสีที่ต้องการใส่ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้ทำการกรอกประวัติการศึกษาของตนเองนะคะ หากข้อมูลใดมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ท่านสามารถทำการ Copy นำไปวาง และแก้ไขข้อมูลได้ตามที่ต้องการค่ะ สามารถแก้ไขสีของฟอนต์ โดยคลิกรูปตัว A ที่แถบเครื่องมือแล้วเลือกสีที่ต้องการเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ ในสไลด์ที่ สี่ เป็นการเข้าร่วมกิจกรรมกับทางมหาวิทยาลัย ซึ่งจะใช้รูปแบบเดียวกันกับสไลด์ประวัติการศึกษา และเพื่อเป็นการประหยัดเวลาจะทำการสำเนาสไลด์ โดยทำการคลิกเมาส์ขวา เลือก Duplicate Slide ก็จะได้สไลด์นั้นขึ้นมา หลังจากนั้นก็ทำการแก้ไขข้อมูลได้ตามที่ต้องการค่ะ และสไลด์ที่ ห้า จะใส่คลิปวิดีโอที่ประทับใจในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ การใส่คลิปวิดีโอสามารถทำได้โดย คลิกที่แถบเมนู Insert เลือกวิดีโอ โดยท่านสามารถเลือกคลิปวิดีโอที่นำมาใส่สไลด์ได้ทั้งจาก YouTube จากเว็บไซต์ โดยการใส่ ยู อาร์ แอล ที่เก็บไฟล์วิดีโอ หรือจาก Google Drive นะคะ โดยในกิจกรรมนี้จะให้ท่านค้นหาไฟล์วิดีโอจาก YouTube นำมาใส่ในสไลด์กันนะคะ เริ่มแรก ให้พิมพ์ชื่อคลิปวิดีโอที่ต้องการ ใส่ในช่อง Search แล้วกดปุ่มค้นหาค่ะ เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการ และกดปุ่ม Select เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้คลิปวิดีโอที่ต้องการใส่ลงไปในสไลด์ได้แล้วค่ะ ทำการตกแต่งสไลด์ให้สวยงามตามที่ต้องการ แล้วอย่าลืมกดดูสไลด์งานเพื่อชมผลงานของท่านกันด้วยนะคะ เมื่อสร้างไฟล์นำเสนอเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราจะทำการแชร์ไฟล์ เพื่อเป็นการแนะนำตัวเองให้ผู้อื่นได้รู้จัก รวมทั้งเป็นการส่งงานให้อาจารย์ประจำรายวิชานะคะ โดยก่อนจะทำการแชร์นั้น ท่านจะต้องตั้งชื่อเอกสารให้เรียบร้อยก่อน โดยไปที่แถบชื่องานนำเสนอเพื่อทำการตั้งชื่อค่ะ การแชร์ไฟล์เอกสารทำได้โดย คลิกปุ่มแชร์ คลิกเลือก Shareable Link โดยสามารถเลือกคุณสมบัติของการแชร์เอกสารได้ เช่น สามารถให้ทุกคนที่ได้ลิงก์แชร์นี้ แก้ไขสไลด์ได้ สามารถแสดงความคิดเห็น หรือสามารถดูได้อย่างเดียว โดยวิธีการแชร์ลิงก์สามารถทำได้สองวิธีคือ หนึ่ง ส่งลิงก์แชร์ Google Slide นี้ผ่านทางอีเมล โดยสามารถทำการใส่อีเมลของบุคคลที่ต้องการแชร์สไลด์ในช่อง Enter name or email address หลังจากนั้นกดปุ่ม Send ระบบจะทำการส่งอีเมลลิงก์แชร์ Google Slide ไปให้อัตโนมัติค่ะ วิธีที่ สอง การแชร์ในช่องทางอื่น ๆ ที่ต้องการ เช่น การนำลิงก์ Google Slide ไปส่งงานในเว็บไซต์รายวิชานะคะ ทำได้โดยกดปุ่มแชร์ กดปุ่ม Copy Link หลังจากนั้นนำลิงก์ที่ได้ไปส่งงานในเว็บไซต์รายวิชานะคะ เลือกโฟลเดอร์ที่จะส่งงาน กดปุ่ม Control V เพื่อทำการวางลิงก์ในการส่งงานค่ะ กดปุ่มส่งคำตอบ